สวัสดีครับ วันนี้จะขอนำเสนอเมนูหมูชะมวงครับผม และนี่ก็คือต้นใบชะมวงนะครับผมสรรพคุณทางยาก็ช่วยฟอกโลหิตนะครับ ใบเนี่ยช่วยรักษาธาตุพิการนะผลใบดอกรากผลอ่อนนะครับ มีรสเปรี้ยวนะเป็นยาแก้ไข้นะครับ แก้ไข้ตัวร้อนได้ด้วยนะครับ มันก็จะขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดนะครับ ผลของชะมวงแก่เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็มาลองทำการทำพริกแกงหมูชะมวงกันนะครับผม ก็เริ่มจากน้ำพริกแห้งนะครับผม แล้วก็ใส่เกลือแกงลงไปนะครับ นั้นเราก็ตำตำตำโขลกโขลกโขลกให้พริกละเอียดเลยนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผม ก็จะใส่ข่าซอยลงไปครับผม ตะไคร้ซอยลงไปนะครับ กระเทียม หอมแดง เสร็จแล้วก็โขลกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เอาให้ละเอียดกันไปเลยนะครับ นี่ หลังจากนั้นก็ใส่กะปิลงไปสักสองช้อนโต๊ะนะครับผมสองช้อนแกง แล้วก็นวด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 กันอีกทีหนึ่งให้เข้ากันเป็นพริกแกงชะมวงแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาเตรียมหมูสามชั้นกันที่ใช้วันนี้ก็เป็นหมูสามชั้น ประมาณครึ่งกิโลนะครับผมก็ประมาณสองเส้นนะครับ นำพริกแกงลงมาคั่วกับไฟนะครับ ให้มีกลิ่นหอมนะครับผม นี่ใครจะเอาหมูลงไปพร้อมกันเลยก็ได้นะครับผมน้ำมันจากหมูสามชั้นก็จะทำให้มันหอมมากขึ้นเหมือนกันนะ แล้วก็คั่วคั่ว คนๆอย่างนี้นะครับผม เสร็จแล้วให้เติมน้ำ เปล่าลงไปครับ ให้ท่วมหมูเลยนะครับผม แล้วก็คนอีกทีหนึ่งให้น้ำพริกแกงละลายนะครับ เข้ากับน้ำ ได้อย่างลงตัวนะ เสร็จแล้วเติม น้ำตาลมะพร้าวนะครับผมหรือน้ำตาลปี๊บก็ได้นะครับผมประมาณเนี่ยหนึ่งทัพพีครับ เติมน้ำปลาลงไป เติมน้ำมะขามเปียกลงไป คนส่วนผสมเข้ากันอีกครั้งนะครับผม หลังจากนั้นเราก็จะเติมใบชะมวงนะครับ บี้บี้ขยี้นิดนึงนะครับผมให้มันแหลกๆอย่างนี้นะนี่แหละครับกลิ่นของใบชะมวงจะได้ออกมาในน้ำแกงน้ำซุปของเรานะครับหมูชะมวงจัดเป็นอาหารพื้นถิ่นของจังหวัดจันทบุรีนะครับ รสชาติจะหวานตัดเปรี้ยวของใบชะมวงนะครับเผ็ดนิดๆนะครับ ผมเครื่องแกงหอมสมุนไพรและหอมใบชะมวง เดือดผุดๆเคี่ยวจนน้ำมันงวดนะครับผมหรือน้ำมันแห้งนะครับ ประมาณนี้นะครับ น้ำมันก็จะเหนียวเหนียวเหนืดๆนิดๆนะครับผม แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการแกงของเราแล้วนะครับผม เสร็จแล้วครับผมเมนูหมูชะมวงนะครับ หมูสามชั้น หมูชะมวงนั่นแหละ ถ้าพื้นบ้านจริงๆนะครับ ใช้เป็นขาหมูเลยนะครับ เป็นท่อนเลยนะ จะอร่อยมากนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด ซับสไครบ์กันด้วยนะครับผม ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะครับผม อร่อยมาก